เก็บเลย เก็บเลย นึกว่าแม่นสิได้แต่เห็ดผึ่งหวานกับ โอ้ย เห็ดผึ่ง สวัสดีจ้าพี่น้องเอฟซีสุผู้สุคน นี่พาพี่น้องเอฟซีมาเลาะป่าอีกแล้ว มาพ้อเห็ดขอนสนจ้ะพี่น้องนี่ ป๊าด อ่อนๆ นะ โอ้ย อยากได้รุ่นนี้แหละพี่น้องนี่ เห็ดขอนสนนี่ ส่ำนี่แซ่บๆ นี่กรอบๆ จ้ะ นี่พี่เจาะช่อหนึ่ง โอ้ อันเป็นกองสิเก็บม่วนเด้พี่น้อง ไปพี่น้อง เก็บเห็ดนำกันจ้า เพิ่งเข้าป่ามา มาพ้อเห็ดขอนสน นี่บ่ อันนี้เห็ดขอนสนน้ำผึ้ง บ่ อันนี้ขอนสนน้ำตาล
ป๊าด ตัวนี้งาม
พี่น้อง มาพ้อเห็ดขอนสนน้ำผึ้งพี่น้องเบิ่ง นี่ อันนี้น้ำผึ้งเด้อจ้ะ อันนี้ก็เห็ดขอนสนคือกัน แต่ว่ามันจะเป็นเห็ดขอนสนน้ำตาลกับขอนสนน้ำผึ้ง นี่ อยู่ใกล้ๆ กัน
อันนี้อยู่ลุ่ม
นี่ไงพี่น้องเอ้ย เพิ่น โอ้ย หลายคัก อ่อนๆ อยู่พี่น้องเอ้ย นั่น อ่อนๆ ขาวๆ ปาด พุ่นเนาะ โอ้ จริงไหม เบิ่ง ขาวอวบๆ โอ้ย ตาสะออนแท้ เดี๋ยวตัดเอาแต่อันดอกก่อนพี่น้อง เมื่อกี้นี่อันหม่องตั้งกล้องก็ตั้งบ่ได้จ้ะ ก็เลยบ่ได้ตั้งกล้องตัดเอา หลายหลาย เห็นเมื่อกี้ก็ได้พี่น้อง แบบที่ว่าอันเต็มขอนไม้อยู่ แต่ว่าอันเห็ดอันนี้ก็สิเอาพอไปกินนั่นล่ะจ้ะเนาะ ถ้าเฮาสิเก็บอยู่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่ซ้ำตะกร้า ซ้ำป้ายุนี่น้อยโพดนี่ ต้อง โอ้ ได้เป็นหาบ <laughs> หลายหาบพุ้นละจ้ะ ตัดเอาแต่ดอกเนาะ เพราะว่ายังบ่ทันได้ไปอันทั่วป่าแม่พี่น้องนี่ เพิ่งเข้าป่ามาเนาะ มาเห็นเห็ดขอนสนเลยนะ ก็เลยต้องตัดขาแบบนี้ เพราะว่าพอบ่ยังซั่นสิบรรจุหลายบ่ได้ หาเทื่อไปพ้อเห็ดผึ่งหวาน งามจังซี้นะ นี่เอาไปหมก ไปหมกก็แซ่บจ้ะ ไปต่อจ้ะ กอนี้งัดบ่ออกพี่น้อง เพราะว่าเขาอยู่ในกิ่งไม้มันติละ โอ้ มื้อนี้ได้เห็ดขอนสน เดี๋ยวสิเอาไปหมกพี่น้อง มีผักอีตู่พอดี อ่อนๆ อ่อนๆ กรอบๆ ฟังแต่เสียงหักเลยพี่น้องเอ้ย ป้าด เห็ดขอนสนจะมาออกหลายเด้อปีนี้แม่ โอ้ย นั่นแล้ว ออกหลายคักอีหลีแม่พี่น้องพุ้น มันบานมันแม่นหมดนะจ๊ะ เป็นตามสายทางมาตั้งแต่เข้าป่ามา เห็ดขอนสนออก สายทางเข้าป่ามาเต็มเลย แต่ว่าเฮาก็สิ เนี่ย เก็บเอาอ่อนๆ เห็ดนางรมออกอยู่พี่น้อง พุ่นน่ะ
โอ้ย ได้อยู่นะ
ได้อยู่เนาะ
ได้ๆ ป๊าด บ่นึกเลย
อันนี้สีเทา เห็ดนางรมหน้าหนาวเด้ สีเทา
นั่นน่ะ
บ่มีแมงเจาะ เอาไปนึ่ง เอาไปต้มยำ
เดี๋ยวๆ ก้มยากหม่องนี้ เบิ่งว่ามันมีหมอกบ่เนาะ ไต่ก่อน บ่ได้นะ
เออ ก็ถือว่า โอ้ ออกอยู่เห็ดนางรม
ออกอยู่เห็ดนางรมออกจนเฒ่าแล้วเนาะหม่องนี้
นี่แหละ อันเคยมาเก็บพี่น้องเอ้ย เคยพากันมาเก็บช่วงหน้าร้อนเนาะ หรือหน้าหนาวเฮามาเก็บ
หน้าหนาว หน้าหนาว
หน้าหนาว
เอาไปไง
เอาเลย
หน้าร้อนเฮาก็มา อุ้ย พี่ยุงามอยู่เด้ น่ะ
เออ เอาโลดนะ หาเทื่อได้ หาเทื่อเฮาไปพ้อตื่มกันอีกนะ
อุ้ย มันงามอยู่นะ มึงเตี้ย
นั่นแหละ เอาไปยำ ยำเห็ดรวมไหม
แม่น แม่น ยำเห็ดรวมเนี่ย ว้า บ่น่าเชื่อเลย
เพิ่นสิเอาไปยำอันเห็ดรวมอยู่เนาะ เว้ามาน้ำลายแตก
โอ้ย เห็ด
เว้ามาน้ำลายแตกแล้ว เป็นตาแซ่บเนาะ ยำเห็ดรวม เออ เดี๋ยว โอ้ย นี่เห็ดขอนสนอ่อนๆ นี่ เดี๋ยวพี่สิเก็บเอานี่
แม่นหลายอยู่ โอ้ย
เก็บเอา เก็บเอาดอกอ่อนๆ
เดี๋ยวจะย่างเบิ่งหม่อง
เออ ย่างเบิ่งนะ ป้า พุ้นน่ะพี่น้องเอ้ย เห็ดขอนสน หลายคักอีหลี เดี๋ยวเก็บเลย Highly much เขาเอิ้นฮัลลิมัชน้องใจ นี่ อันนี้สีน้ำตาลแล้วพี่น้อง นี่เฒ่าแล้ว เอาดอกอ่อนๆ ดอกอ่อนๆ นี่เวลาเฮาหักเขาสิกรอบเด้อจ้ะ นี่ก็เฒ่าแล้วเห็นบ่นี่ จ้ะ นึกว่ามันอ่อนๆ เนี่ย เฒ่าแล้ว นี่ ไปฮอดบ้านพุ้นแล้วพี่น้องจั่งค่อยสิได้ นี่ ได้ตัด อันนี้บ่แม่นเห็ดขอนสนเด้อจ้า นั่นดอกเหลืองๆใหญ่ๆนั่น เห็ดอีหยังหมู่นั่นจ้า กินบ่ได้เด้อจ้าเด้อ บางคนก็สิว่า อันดอกเขาคล้ายๆเห็ดขอนสน แต่ว่าบ่แม่นเด้อจ้านี่ เนี่ยเห็ดขอนสนบ่ดอกใหญ่ปานนี้เด้อพี่น้อง นี่เห็ดขอนสนเขาจะมีขนจักหน่อยนะจ้า นี่ลักษณะ เนี่ย ไอ้ขาเขาก็จะแบบสากๆ ขนสากๆ ไหมจ้าพี่น้อง นี่ดอกเขาก็จะสีอุ้ยหุยนะจ๊ะ มันจะมีขอนสนน้ำผึ้ง แล้วขอนสนน้ำตาล อันนี้ขอนสนน้ำผึ้งจ้ะนี่ นี่ดอกเหลืองๆ เห็นปะ นี่บางคนก็สิว่า อันนี้เห็ดขอนสนน้ำผึ้ง บ่แม่นเด้อจ้า นี่ดอกเขาสิบ่ใหญ่จั่งซี้เด้ เห็ดขอนสนนะจ้าเนี่ย อันนี้กินได้จ้ะนี่ อันนี้ขอนสนน้ำผึ้ง ขอนสนน้ำตาลจ้ะ นี่ถ้าดอก ใต้ดอกเขายังขาวอยู่เนาะ ก็กินได้เด้อจ้ะนี่ เอาดอกเขานะจ๊ะ เฮาอย่าเอาขาเขา เพราะว่าขาเขานี่ก็สิ มันสิเหนียวนะจ๊ะ เพราะว่าเห็ดอันนี้เป็นเห็ดแบบที่ว่าย่อยยาก แล้วก็ยิ่งคนที่มี ไอ้อิหยังล่ะ ปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะนะจ๊ะเนาะ นี่ เนี่ยเอาดอกเขา นี่เอาดอกเขาไปกินนะจ๊ะเนาะ นี่จั่งสิได้อยู่เด้อจ้ะเนาะ เป็นเห็ดที่ย่อยยาก เฮาก็ นี่เอาดอก เอาไปลวก หรือเอาไปต้มน้ำจิ้มน้ำพริก จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดได้หมดล่ะจ้ะ เอาไปต้มยำจั่งซี้ก็ได้หมดน่ะจ้ะเนาะ เบิ่งป้าอยู่เก็บมื้อกี้นี่ นั่นเลย เลยเป็นนั่นเลย ตอนแรกตัดเอางามๆ สิตั้งกล้องก็ตั้งยาก หม่องนี้เป็นภูแหมพี่น้อง เป็นภูเป็นเนินนะจ๊ะ ตั้งกล้องนี่กล้องก็ตีลังกาด่วนเลย <laughs> เมื่อกี้พยายามตั้งกล้องอยู่ ตั้งแล้วก็บ่ได้ ตีลังกากล้อง ก็เลยต้องเก็บแบบนี้เนาะจ้ะ นะ เห็นบ่พี่น้อง สั้นๆ นะจ๊ะเนาะ ถ้าเฮาบ่ระวังก็ลื่นลงไปพุ้นเด้ ลื่นลงไปต่ำๆ หมดนะจ๊ะ มาป่านี่มาพ้อเห็ดอันผึ้งเลือดนะพี่น้อง มันดอกใหญ่อวบๆ เดี๋ยวสิพาให้เบิ่ง อันนี้เห็ดผึ้งเลือด เห็ดผึ้งน้อยเด้อจ้านี่ เห็ดผึ้งอันนี้ก็แกงแซ่บคือกัน รสชาติเขาก็คล้ายๆ เห็ดผึ่งเกาลัดล่ะจ้ะ นี่แซ่บ เห็นบ่ ขาอวบๆ นะพี่น้องนี่ กรอบๆ พลอยๆ นะจ๊ะ ป๊าด เบิ่งแน่พี่น้อง ดอกใหญ่คักส่ำใด ตอนแรกป้ายุว่าแม่นเห็ดผึ่งอันแม่มด บ่แม่นเด้อจ้านี่ เห็ดผึ่งเลือด เห็ดผึ่งน้อย ขาวอวบๆ เห็นเห็ดดอกหนึ่งเหลืองอุ้ยพุ้ย ว่าแม่นเห็ดผึ่งหวาน หัวดำขึ้นอยู่เลย เก็บเลย เก็บเลย แหม เห็นจังซี่ก็หายเมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย
อยู่ท่ามกลางสนามเด็กน้อยเล่น
เออ เดิน
ได้จั่งใดวะ
เดินมาตั้งไกล
บ่ได้ย่างจัก
นึกว่าแม่นสิได้แต่เห็ดผึ่งหวานกับ โอ้ย เห็ดผึ่งน้อยกับเห็ดผึ่งขอนสนแม่จ้ะ หายเมื่อยเลยพี่น้อง ลุ้นไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สิมีอีกบ่ หม่องนี้เป็นอันสนามเด็กเล่นแหมพี่น้องนี่ สนามเด็กเล่น เดินๆ แหม โล่งๆ แหมมึง ปาดมึง
เดินๆ โล่งๆ ก็บ่ได้ย่างแล้ว ไปย่างหม่องโล่ง
ตุ๊บๆ สองดอกใกล้ๆ กัน สุดยอดเลยพี่น้อง เมื่อกี้เก็บเห็ด เห็ดผึ่งน้อยนะพี่น้อง ลืมเปิดวิดีโอ พุ้นนะ ขาอวบๆ ป้ายุเพิ่งเคยเก็บเห็ดผึ่งน้อย อันขาอวบๆ ดอกใหญ่ ครั้งแรกมึง ผ่าออก สีเหลือง อุ้ย เป็นตาแกงหวานแซ่บเนาะ มื้อนี้มาเก็บเห็ดก็ได้เห็ดผึ่งหวานสองดอกค่ะพี่น้อง มาป่าใหม่ ป่านี่เห็ดบ่ค่อยมีเนาะจ้ะ แต่ว่าเห็ดขอนสนนี่หลายคัก ป้ายุก็เก็บเอาแต่พอกินเนาะจ้ะ ก็สิเดินเบิ่งจักหน่อยแล้วก็สิออกป่าล่ะค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ค่ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณพี่น้อง FC หลายเด้อจ้าเด้อ ทั้ง FC เก่า FC ใหม่ เจอกันคลิป